เหรียญสิบบาทที่ระลึกปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับคือ สามล้านเหรียญ แล้วจะมีราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาติดตามกันครับ
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับ จะมาตอบคำถามเรื่องราคาเหรียญกันนะครับ ว่าเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ระลึกเหรียญนี้เนี่ย ปัจจุบันมีราคาเท่าไหร่และมีข้อมูลอย่างไรบ้างนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีคนสอบถามกันเข้ามานะครับ ก็จะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังติดตามช่องของเราอยู่นะครับ ว่าเหรียญนี้ราคาเท่าไหร่มีข้อมูลยังไงมีอะไรให้ความรู้บ้างนะครับ ก็ต้องมาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ วาระครบ เจ็ดสิบสอง ปี สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ ตรงกลางก็เป็นตาสัญลักษณ์นะครับ เป็นสิงห์ สิงห์คู่นะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ด้านล่างก็มีข้อความประเทศไทย สิบบาทนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีขนาด ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญเหรียญนี้นะครับ คือ สามล้านเหรียญนะครับ ก็ถือว่าน้อยสำหรับคนทั่วไปนะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ใช่เป็นนักสะสม หรือเป็นคนที่ซื้อขายเหรียญ หรือมีญาติญาติเป็นนักสะสมนะครับ สามล้านเหรียญเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะจำนวนการผลิต แต่ถ้าสำหรับคนที่เป็นนักสะสม เป็นคนที่ซื้อขายเหรียญในวงการนะครับ หรือเป็นคนที่มีพ่อแม่พี่น้อง หรือมีญาติเป็นนักสะสมเนี่ย ก็ถือว่าเหรียญนี้ไม่ได้หายากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสามารถหากันได้เป็นถุงเลยทีเดียวนะครับ ถุงหนึ่งก็จะมีหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนะครับ อ่า ขอบเหรียญเป็นขอบขีดขีดสลับเรียบนะครับ หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าขอบเฟืองนะครับ บางคนจะเรียกว่าพี่ขอบขีดขีดแบบนี้เรียกว่าอะไร เรียกว่าขอบเฟืองนะครับ ส่วนขอบที่ไม่มีขีดเรียกว่าขอบเรียบนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็เป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็เป็นพระนามของท่านนะครับ เหรียญนี้นะครับ ราคาในปัจจุบันเนี่ย ราคาซื้อขายเนี่ยอยู่ที่หลักสิบกลางๆ ไปจนถึงหลักร้อยต้นๆนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามของเหรียญนะครับ แล้วก็ราคาที่ผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยตกลงกันนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าราคาเนี่ยขึ้นลงอยู่ที่ช่วงเวลาด้วยนะครับ บางช่วงที่มีคนต้องการเยอะๆก็จะแพงขึ้นนะครับ แต่บางช่วงที่ คนต้องการไม่เยอะมากหรือทั่วๆไปก็จะ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับเป็นบล็อกพระเศียรตรงนะครับ ลืมบอก เหรียญนี้เป็นบล็อกพระเศียรตรงนะ ถ้าใครพบเจอว่าเหรียญนี้เป็นบล็อกพระเศียรตรง ไม่ต้องตกใจนะครับ ปกติมากนะครับ เหรียญเหรียญนี้เป็นบล็อกพระเศียรตรง ดูด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังหันขึ้นแบบนี้ เห็นไหม เราพลิกข้างนะครับ พลิกข้าง ปึ๊บ เห็นไหมครับ ด้านหน้าก็หันขึ้น ด้านหน้าหันขึ้น ด้านหลังหันขึ้น เรียกว่าเหรียญบล็อกพระเศียรตรงนะครับ อ่า เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับ ไม่ใช่เหรียญกระสาบหมุนเวียน เหรียญกระสาบที่ระลึกเนี่ย จุดประสงค์การผลิตก็คือผลิตมาให้นักสะสมได้เก็บ อ่า เก็บเป็นที่ระลึกนะครับ ว่าอ๋อ ปีนี้ครบวาระนี้ วาระนี้อะไรยังไงนะครับ ส่วนเหรียญกระสาบหมุนเวียน อ่า ขออนุญาต เหรียญกระสาบหมุนเวียนก็คือแบบนี้ อ่ะ เหรียญกระสาบหมุนเวียนเนี่ยเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในท้องตลาดนะครับ อ่า หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจเนาะ ซึ่งเหรียญกระสาบหมุนเวียนเนี่ยก็ จะเป็นแบบนี้นะ หลังก็คือหลังวัดอรุณนะครับ หลังจะเป็นวัดอรุณแบบนี้ แล้วก็เป็นเหรียญสิบบาทสองสี แต่ส่วนเหรียญสิบบาทที่ระลึกเนี่ยก็ เป็นเหรียญสิบบาทสองสีเหมือนกันนะครับ แต่วาระจะต่างกันนะ ก็เหรียญกระสาบหมุนเวียนเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะยังมีกันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เหรียญกระสาบหมุนเวียนจะเป็นบล็อกพระเศียรกลับนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพลิกให้ดูเห็นไหม อ่า ด้านหน้ากับด้านหลังไม่ตรงกันนะครับ เห็นไหม อ่า เดี๋ยวผมพลิกให้ดู เห็นไหมครับ ด้านหน้ากับด้านหลังไม่ตรงกัน เรียกว่าเหรียญบล็อกพระเศียรกลับนะครับ ซึ่งมาตรฐานของเหรียญกระสาบหมุนเวียนคือบล็อกพระเศียรกลับอยู่แล้วนะครับ ส่วนมาตรฐานของเหรียญ กระสาบที่ระลึกเนี่ยเป็นบล็อกพระเศียรตรงอยู่แล้ว ถ้าสมมุติเหรียญกระสาบหมุนเวียนเป็นบล็อกพระเศียรตรง อ่า แต่ต้องเป็นเหรียญแท้นะ ไม่ใช่เหรียญเจีย ไม่ใช่เหรียญตัดแต่ง ไม่ใช่เหรียญดัดแปลงนะครับ ก็จะ แพงนะครับ เหรียญกระสาบหมุนเวียนเนี่ย ที่เป็นหลังวัดอรุณเนี่ยมีข้อความประเทศไทย อักษรเบล พศต่างๆ แล้วก็สิบบาทเนี่ย ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรตรงเนี่ยก็จะมีราคาแพงเกินสิบบาทหน้าเหรียญนะครับ ส่วนเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับ อ่า ถ้าเป็นเหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาทที่เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกเนี่ย ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับเนี่ย ยกตัวอย่างที่เห็นชัดๆก็คือเหรียญกาญจนา เหรียญกาญจนาเนี่ย ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับเนี่ย ก็จะ หายากนะครับ ราคาก็ถือว่าแพงขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงอ่ะเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงเนี่ยพบเจอได้ทั่วไปนะครับอ่ะเหรียญกาญจนาบล็อกพระเศียรตรง พบเจอได้บ่อย แล้วก็ปัจจุบันก็ยังพบเจอตามท้องตลาดอยู่นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ให้ความรู้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับใครที่สงสัยเรื่องอะไรอยากสอบถามก็ถามกันเข้ามาได้นะครับอ่าโอเค ปีนี้ก็เป็นช่วงต้นปีนะครับ ใครที่กำลังหาวัตถุมงคลบูชานะครับ ก็แนะนำนะ เหรียญพญาครุฑนะครับ เป็นครุฑเฉียงนะ อันนี้ปีสองสองนะครับ ไม่แพงนะครับ ยังหาได้ง่ายอยู่นะครับ ใครอยากได้ติดต่อทาง Facebook Fanpage นะครับ เมตตามหามงคล เหรียญห้าบาทครุฑเฉียงนะครับ สามารถบูชาเป็นวัตถุมงคลได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายราคาไม่แพงนะครับ ก็ใครอยากได้วัตถุมงคลเสริมดวงชะตาก็ติดต่อกันมาได้นะครับ โอเค ต่อมาอีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญนี่ห้าบาทครุฑปีสองห้าเป็นครุฑกลางปีนะครับ ใครที่ชื่นชอบอ่าชื่นชอบพญาครุฑนะครับ อยากบูชาเป็นสิริมงคลเป็นเครื่องรางของขลัง ก็ติดต่อทาง Facebook Fanpage นะครับ เมตตามหามงคลได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ